ไม่ทุจริตกับผู้อื่น
ไม่ทุจริตกับผู้อื่นนะคะสถานการณ์
ใช่แล้วจะทำให้จิตใจบริสุทธิ์ใช่
บ้านเราจะดีขึ้น ค่ะ น้องมินนี่
คิดแต่สิ่งดีๆ
คิดแต่สิ่งดีๆคิดทางบวกนะคะค่ะ
ครับด้านนี้บ้างครับจิตบริสุทธิ์ทำยังไง
ไม่ลักทรัพย์ผู้อื่น
ไม่ลักทรัพย์ผู้อื่นนะครับ
คืออยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะค่ะ
ครับ อ่ะ
คิดในสิ่งที่ดีที่งามครับ ไม่คิดคดโกงผู้อื่นครับ
อะไรนะ
อ่าโอเคครับคิดในสิ่งที่ดีที่งามไม่คดโกง
คิดในสิ่งที่ดีที่ อืมค่ะ
สุดท้ายละสุดท้ายจิตบริสุทธิ์ครับ
ค่ะ
นั่งสมาธิทำจิตให้สงบค่ะ
อืมเด็กๆนั่งสมาธินะจิตใจจะได้สงบและบริสุทธิ์ค่ะเรื่องการที่ทำให้จิตจิตบริสุทธิ์อย่างแรกเลยขึ้นอยู่กับตัวเรานะลูกขึ้นอยู่กับความคิดของเราจิตใจของเราเราคิดดีเราทำกับคนอื่นสิ่งในสิ่งดีๆนะคะจะได้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเราถ้าไม่ทำร้ายใครนะคะไม่ก่อเหตุให้ใครนะคะทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะเอาละปรบมือให้แก๊งจิตบริสุทธิ์ค่ะเชิญเลยค่ะพี่วัดแจกยัง
อ่า ได้เหมือนกัน ใช่ครับ ครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวบัตรบัตรสมาชิก TK Park อันนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆไปสมัครได้เลยตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ อ้าวถัดมาข้อนี้พี่เบนว่าง่ายนะถ้าใครมา TK Park บ่อยๆนี่ง่ายมากเลยข้อจุดประกายฝันค่ะ จุดประกายฝันค่ะเชิญห้าคนค่ะห้าคน จุดประกายฝัน สามคนมีอีกไหมอีกสองคนอ่ะ
ใครได้แล้วขอเป็นเพื่อนๆบ้างเนาะ
เนาะแบ่งให้เพื่อนๆบ้างนะคะ อ่ามา หนึ่งสองสาม สี่อ่าห้าครบ ครบแล้วนะคะ อ้าวทำยังไงที่จุดประกายฝันได้คะ
เดินตามฝันไปให้ถึง
เดินตามฝันไปให้ถึงคล้ายๆเดอะสตาร์หรืออะคาเดมี่เลยนะทำยังไงลูกเดินตามฝันเนี่ยมีฝันไว้อะไรคะ
<laughs>
ฝัน ถ้าเราฝัน ถ้าเราฝัน
ฝันอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร
สมมติฝันอยากเป็นพยาบาล เราก็เดินตามฝันเราเรียนไปถึงไปเป็นพยาบาลให้ได้
อ๋อ
อืมก็คือมีความมุ่งมั่นเดินตามความฝันของเราน้องบอกว่าน้องอยากเป็นพยาบาลค่ะเราก็ต้องตั้งใจแล้วก็เป็นอย่างที่เราฝันให้ได้นะคะอืม
ครับ อย่างน้อยวันนี้จุดประกายความฝันมาแล้วเนาะ
อืมโอเคค่ะ
ต้องเดินต่อไป
เวลาเราใฝ่ฝันอะไรเราก็ต้องไปฝันให้ถึง
เวลาเราใฝ่ฝันอะไรเราต้องไปให้ถึงก็คือเราตั้งจุดมุ่งหมายของเราไว้ใช่ไหมเราอยากทำอะไรเช่นยกตัวอย่างเช่นสิหนูอยากทำยังไงคะ
อยากเป็นหมอ
ค่ะ
ก็ไปให้ถึงให้เป็นหมอให้ได้
อืมเราได้ทั้งหมอได้ทั้งพยาบาลแล้วนะคะอีกประมาณสิบกว่าปีเดี๋ยวเราจะมีบุคลากรที่สำคัญนะคะในวงการแพทย์เรา
เวลา ถึงถึงเวลานั้นพี่ๆก็คงเจ็บออดออดแอดแอดแล้ว
มีหมอรักษาแล้วโอเคค่ะทางพี่วัดค่ะ
นะอ่ะด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างตัวน้อยๆตรงนี้ครับ จุดประกายฝันทำยังไงได้บ้าง
อ่านหนังสือมาก
อ๋ออ่านหนังสือมากๆใช่ไหมเพราะว่าเอ่อเวลาที่เราได้รับ ความรู้จากหนังสือก็จะทำให้เราคิดออกว่าเราจะทำอะไรอยากเป็นอะไรอ่าแล้วเราจะไปสู่ฝันได้ยังไงใช่ไหม
อืม อืม อื
อ่าอ่าอ่า
ม ได้ค่ะ
ได้อ่ะ คนต่อไปคนต่อไป
มีความมุ่งมั่นค่ะ
มีความมุ่งมั่น
อ่าอ่า
มุ่งมั่น
มุ่งมั่น
ยังไงคะ
ยังไงอะยังไง
อาทิเช่นสิ
มุ่งมั่นในการเรียน
มุ่งมั่นในการเรียน
อืม
พอเรามุ่งมั่นในการเรียนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงหนูฝันไว้ว่าโตขึ้นหนูอยากทำอะไร
อยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นคุณหมออีกแล้วอื
อืม
ด้านนี้ล่ะแต่เมื่อกี้ลืมถามน้องคนนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นหมอ
โอ
อยากเป็นหมอเหมือนกัน้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมุ่งมั่น <laughs> ต้องมุ่งมั่นแล้วก็เดินตามฝันใช่ไหม
เด็กๆสมัยนี้อยากเป็นคุณหมอนะคะ อืมอ่ะคนสุดท้ายค่ะ จุดประกายฝันของหนูทำยังไงคะ
ก็วาดความฝันให้สูงๆแล้วก็ไม่ย่อท้อค่ะ
อืม นี่ตอบเหมือนผู้ใหญ่เลย
อืม
วาดความฝันให้สูงๆ และไม่ย่อท้อค่ะ เด็กๆทุกคนค่ะ หนูมีความฝันอยากทำอยากเป็นอะไรนะคะ หนูตั้งเอาไว้แล้วเราต้องไปให้ถึงนะถ้าเหมือนเพื่อนๆบอกค่ะ
อ่าพี่เบนขออนุญาตถามนิดนึงตั้งไว้สูงๆนี้หนูหนูตั้งไว้ว่าหนูอยากเป็นอะไรหนูจะเป็นอะไร
นักธุรกิจค่ะ
นักธุรกิจโอ้โห
อืม นะคะ เดี๋ยวเราลองติดตามดูว่านักธุรกิจน้อย
ต้องเป็นนักธุรกิจที่จิตบริสุทธิ์ด้วยนะครับ
คนนี้
<laughs> นะ
โอเค
โอเค
เอาขอเสียงปรบมือให้แก๊งจุดประกายฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยทำไมเสียงมันเบาไปอย่างนี้หมดแรงแล้วใช่ไหมเอ่ย เอาทีทีนึง เพื่อนๆจะได้ดีใจ อืม นะคะ จุดประกายฝันค่ะ เราหา หาเรื่องราวดีๆนะคะ อย่างทาง TK Park เองเราสนับสนุนเรื่องนี้ค่อนข้างมากค่ะ เราต้องการให้เอาหนังสือดนตรีกิจกรรมนะคะ และมัลติมีเดียต่างๆ มาต่อเติมจินตนาการที่ไม่รู้จบให้กับเด็กๆทุกๆคนค่ะ
เอาละครับ
อ้าว ข้อสุดท้ายง่ายมาก
สุดท้ายครับก่อนที่เราจะจับรางวัลกันนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครยังไม่ได้หย่อนหางบัตรเชิญนะครับ
นะคะ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะ เอาพี่เบนขอสามกระดึบไปข้างหลังก่อนลูก มันมันทะลักแล้ว หนึ่ง
อ่ะถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเร็ว
สอง อีกสาม โอเค ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายครับ
ข้อนี้สำคัญมาก
อะไรเอ่ย
ข้อนี้สำคัญมากค่ะ ผูกพันรักสามัคคี ขอห้าคนค่ะผูกพันรัก
ทำยังไงอ่า โอ้ย
โอ้โห เอา
ไม่น่าล่ะ
ลองดู
แหมพอเป็นข้อนี้กระโดดมาเต็มเลย
ลองดูแต่เด็กๆต้องตอบไม่เหมือนกันแล้วนะ โอเค โอเค กี่คนคะ
สองสี่หกแปดสิบ
เก้าคน เก้าคนเราฟังความคิดเห็นของเด็กๆกันนิดนึงนะคะ
สิบครับพี่เบน พี่เบนพี่เบนลืมนับน้องคนนี้หรือเปล่า
ขอโทษ
<laughs>
อ้าว
อ่าด้านนี้ครับ ผูกพันรักสามัคคีเราจะทำยังไงได้บ้าง
ผูกพันกันแล้วก็สามัคคีกัน
อะไรนะยังไงยังไงยังไง
สามัคคีกับเพื่อน
คืออ๋อหมายถึง น้องบอกว่าผูกพันกันแล้วก็รักสามัคคีกัน <laughs> <laughs> สามัคคีกับเพื่อนหมายถึง ไม่ทะเลาะกันนะ
อืม
อ่าอ่าอ่าโอเค ได้ได้อ่ะคนต่อไป
โอเค
รักใคร่ปรองดองกันค่ะ
รักใคร่ปรองดองกันนะครับกับเพื่อนๆกับ
อืม
ทุกคนนะครับอ่าญาติพี่น้องทุกคนเลยนะครับอ่ะต่อไปครับ
สามัคคีกันทุกครั้งอย่าทะเลาะกันนะคะ
อะไรนะครับ
สามัคคีกันนะคะ อย่าทะเลาะกัน
อ๋อไม่ทะเลาะกันนั่นเองหมายถึงการที่จะผูกพันรักสามัคคีกันได้ต้อง มีมิตรจิตมิตรใจต่อกันนะครับแล้วก็ไม่ทะเลาะกันอ่า
ไม่ชุมนุมประท้วง
ไม่ พี่เบนฟังอีกทีโปรดฟังอีกครั้ง เออ พี่เบนช่วยผมหน่อยแล้ว น้องบอกว่าทำยังไงนะครับ
ไม่ชุมนุมประท้วง
งานเข้า
งานเข้านิดนึงค่ะจริงแต่เห็นด้วยกับน้องค่ะเราเออ นะหลังบ้านละกันค่ะโอเค
โอเคครับวันนี้ความคิดของน้องไม่มีผิดไม่มีมีแต่ถูก
ค่ะ ส่งเสียงดังๆเลยลูกส่งเสียงดังๆเลยลูกโอเคค่ะเชิญค่ะ
โอเค อ่ะตัวเล็กทางด้านนี้บ้างครับผูกพันรักสามัคคีทำยังไงการที่จะสามัคคีทำไง
สามัคคีกัน
สามัคคีทำไงอะครับทำไง
ร่วมแรงร่วมใจ
อะไรนะ
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจถูกต้องครับถูกต้องแหมตัวเล็กแต่เสียงดังชัดเจนฝั่งพี่เบนบ้างฝั่งพี่เบนบ้าง
เนี่ย ฝั่งพี่เบนบ้างอ่ะมาค่ะฝั่งพี่เบนนะคะอ้าวทำยังไงเราถึงผูกพันรักสามัคคีคะ
ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อน
ช่วยเหลือเพื่อนๆได้ไหมคะได้นะช่วยเหลือเพื่อนๆเรามีอะไรเราก็แบ่งปันช่วยเหลือกันค่ะคนนี้มีทีเด็ดค่ะอ่ะ
ให้ประเทศไทยร่วมมือกันสามัคคีกันค่ะ
ขอให้ขอทั้งขอขอทั้งประเทศเลยนะคะให้คนไทยร่วมมือกันและสามัคคีกันค่ะ
ต้องมีความรักรู้รักสามัคคีต่อคนในสังคมและประเทศชาติ
โอ้
โอ้โห
แล้วค่ะ
เราขอทำการปิดกล่องรับชิ้นส่วน
ปิดโบส
<laughs> นะครับหางบัตร
ปิดกล่องรับชิ้นส่วนไม่แน่ใจว่า
ณเวลานี้เลยนะครับ
จุดลงทะเบียนคะจุดลงทะเบียน อขอกล่องรับชิ้นส่วนนะคะเดี๋ยวเราจะปิดกล่องรับชิ้นส่วนแล้วนะคะ
อ๋อแสดงว่า
ระหว่างที่เรารอ
ครับผม <laughs> เหรอจ้าโอเคครับ ตอนนี้แสดงว่าน้องๆยังยังหย่อนกันเยอะแยะมากมายเราเสียดายโอกาสแทนนะครับ
แต่พี่
เพราะฉะนั้นต้องเร่งมือนิดนึงนะครับเร่งมือกันนิดนึง
ใช่ ใช่แล้วค่ะระหว่างรอเพื่อนเพื่อให้ทุกคนที่มานั่งรอมีสิทธิ์นะคะพี่เบนมีบัตรชมภาพยนตร์จาก เอส เอฟ Cinema ค่ะนะคะไปเป็นที่นั่งธรรมดาด้วยเป็นโกสนะคะเป็นที่นั่งโกสเลยนะคะระดับทองเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมสนุกสนุกด้วยกันระหว่างรอกล่องชิ้นส่วนนะคะภายในไม่กี่นาทีนี้ค่ะนะคะเป็นเกมง่ายๆพี่วัดเกม
ครับ
เป่ายิงฉุบนะ เป่ายิงฉุบ
อ่าพวกเราถนัดอยู่แล้วเมื่อกี้บางคนก็ได้เล่นไปแล้ว กระเถิบหน่อยถอยหลังหน่อยเออ
อ้าวทีนี้แต่เรา
เป่ายิงฉุบแบบนี้คือเป่ายิงฉุบแข่งกับพี่เบนคนเดียวเท่านั้น